สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Perkak Eiei ครับ สมใจคนอยากเลี้ยงน้องหมาเป็นที่สุดแน่นอนครับกับคลิปนี้ถือคติว่าอยากเลี้ยงต้องได้เลี้ยงครับ แต่จะเลี้ยงทั้งทีก็ขอให้ได้สุนัขที่ friendly ขี้เล่นหน่อยละกัน เผื่อว่าใครที่เหงาๆจะได้มีน้องหมานั้นคอยอ้อน คอยชวนเราไปเล่นให้หนุบหนับใจ แล้ววันนี้เราจะพาพบกับสายพันธุ์สุนัขโคตรจะ friendly น่ารักและก็ขี้เล่นกันครับ จะมีสายพันธุ์ใดบ้างเราไปชมกันเลยครับ 1. Golden Retriever Golden นั้นเป็นสุนัขขนาดกลางถึงใหญ่ครับ ที่ตรงกับคำจำกัดความของคำว่าสุนัข friendly มากที่สุด ที่สำคัญคือโกลเด้นนั้นฝึกง่าย เลี้ยงง่าย มีความกระตือรือร้นและก็ขี้เล่นตลอดเวลาครับใครที่ชอบสุนัขตัวใหญ่น่าจะชอบสายพันธุ์นี้กันนะ เพราะความ friendly ของโกลเด้นทำให้สุนัขพันธุ์โกลเด้นนี้จัดอยู่ในกลุ่มที่นิยมมากๆครับสำหรับการฝึกเป็นสุนัขบำบัดตั้งแต่คนวัยเด็กถึงผู้สูงอายุเลยครับด้วยความน่ารักและก็ความจริงใจของสุนัขพันธุ์นี้ทำให้คนที่พบเห็นรู้สึกสงบลง อีกทั้งน้องนั้นยังมีความสามารถเข้าใจความรู้สึกของคนได้อีก จึงไม่แปลกใจครับ ว่าทำไมน้องนั้นติดอันดับสุนัขพันธุ์ top ของโลก ที่คนนิยมนำมาเป็นสุนัขช่วยเหลือและก็บำบัดสภาพจิตใจครับ 2. คาวาเรีย คิงส์ชาร์ล สแปเนียล คาวาเรีย คิงส์ชาร์ล สแปเนียลนั้นเป็นสุนัขที่อ่อนโยนครับ รักเจ้าของ ใจดี เวลาเข้าสังคมก็สามารถเล่นคุกคีกับคนอื่นได้ ส่วนเวลาที่น้องนั้นต้องการความเป็นส่วนตัว น้องก็จะปลีกวิเวกและสงบมากครับ และที่สำคัญ น้องมีความสามารถที่จะเข้ากับคนได้ทุกเพศ ทุกวัย มีนิสัยอ่อนๆ มีความเป็นตัวเองสูงอยู่พอสมควรครับ 3. บีเกิล บีเกิลไม่เป็นสองรองใครแน่นอนครับ ความ friendly นั้นให้เต็ม ความขี้เล่นก็ให้เต็มเช่นกัน ที่สำคัญนั้นบีเกิลเป็นสุนัขที่ขึ้นชื่อเรื่องความสบายๆครับ ติดดินไปไหนไปกัน เพราะเป็นสายพันธุ์ที่มักจะถูกเลี้ยงเป็นฝูงเพื่อล่าสัตว์ ดังนั้นบีเกิลจึงชอบเวลาที่ได้เข้าสังคมอย่างมากครับ แถมยังมีความกระฉับกระเฉง ชอบเล่น รับรองว่าเลี้ยงแล้วไม่มีเหงาแน่นอน หูยาวๆของบีเกิลไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อความโดดเด่นในเรื่องของภาพลักษณ์ภายนอกอย่างเดียวครับ แต่หูยาวๆของมันมีประโยชน์ในเรื่องของสัญชาตญาณและการรับรู้อีกด้วย ซึ่งหูยาวๆนี้จะทำหน้าที่ร่วมกันกับจมูกครับทำให้มันมีความสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ทั้งสองอวัยวะไปพร้อมๆกัน บีเกิลเป็นสายพันธุ์ของสุนัขที่ได้รับความนิยม ในการเป็นหน่วยรักษาความปลอดภัยในสถานที่ต่างๆ โดยเฉพาะภายในสนามบินครับ 4. บอสตัน เทอร์เรีย เห็นแวบแรกก็รู้เลยครับว่าเจ้านี้มันขี้เล่นแน่นอน เพราะสุนัขสายพันธุ์นี้เป็นสุนัขพันธุ์เล็กที่มีพลังงานในตัวเยอะมาก เล่นได้ทั้งวัน แถมยังชอบอ้อน ชอบออซ้อคน และที่สำคัญยังเป็นมิตรกับสัตว์ประเภทอื่นได้ดีอีกด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเจ้าแมวครับ หลายคนมักจะชอบเข้าใจว่าสายพันธุ์นี้คือเจ้าปัก แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ ความแตกต่างระหว่างสายพันธุ์บอสตัน เทอร์เรียกับปักจะอยู่ที่หูครับ บอสตันนั้นเขาจะหูตั้งขึ้นแบบในคลิปเลยครับ ส่วนปักนั้นจะมีความหูสั้นและก็ตกกว่า แถมบอสตันนั้นยังเลี้ยงง่ายกว่าปักอีกด้วย เพราะบอสตันเขามีความเป็นมิตรมากกว่า เข้าถึงได้ง่ายกว่า แต่ทรงหน้าของทั้งสองพันธุ์นั้นก็มีความคล้ายคลึงกันครับ รอยย่นก็เหมือนกัน จุดสังเกตหลักเลย แนะนำให้ดูที่หูนะครับ 5. ค็อกเกอร์ สแปเนียล เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบสุนัขสายพันธุ์เล็กหรือว่าใหญ่เกินไป เพราะค็อกเกอร์เป็นสุนัขขนาดกลาง ที่ทรงเดียวกับโกลเด้นครับ แต่มีขนาดเล็กกว่านิดนึง แถมมีความร่าเริงไม่เป็นสองรองใครแน่นอน เด็กๆมักจะชอบสายพันธุ์นี้ครับ เพราะเหมือนกับตุ๊กตา เอกลักษณ์ของมันจะอยู่ที่ขนบริเวณหู ที่บางตัวก็หยิกแบบพุดเดิ้ล บางตัวก็ขนยาวสลวยน่าขย้ำมากเลยครับ ที่สำคัญน้องมีบุคลิกที่คล่องแคล่วว่องไว ชอบกระโดดเป็นที่สุด เหมาะสำหรับเลี้ยงในบ้านที่มีพื้นที่ครับ เพราะน้องมีความ adventure พอสมควร ค็อกเกอร์ สแปเนียล เป็นสุนัขสายพันธุ์แรกครับ ที่ถูกใช้ในการตรวจจับมะเร็ง คิดว่าคนส่วนใหญ่นั้นน่าจะไม่คุ้นกับการตรวจจับมะเร็ง แต่จะบอกว่ามีการฝึกความสามารถนี้ให้กับสุนัขเหมือนกันครับ ไม่ใช่ว่าน้องจะตรวจจับสิ่งแปลกปลอมหรือว่ายาเสพติดได้อย่างเดียว ซึ่งการตรวจจับมะเร็งที่ว่านี่ก็คือการให้สุนัขนั้นดมกลิ่นปัสสาวะ เพื่อตรวจหาโรคมะเร็งในกระเพาะปัสสาวะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับ 5 สายพันธุ์สุนัขเฟรนลี่น่ารักน่ากอดมากๆเลยใช่ไหมครับแต่ละสายพันธุ์ก็มีความสามารถ มีความน่ารัก มีความ friendly ในแต่ละตัวนะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้และชอบสายพันธุ์ไหน ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกเลยนะครับ และก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ